皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เองวันนี้เราอยู่กันใน map Paragon นะคะทุกคน จีในเกม Roblox นะคะ ก็คือเป็น map ที่เหมือนเราจะต้องสู้กับซอมบี้เป็น wave ๆไปนะคะ ก็คือ สู้ไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนั้นนะทุกคนก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ แต่ว่ามันสนุกกว่านั้นนะก็คือจะเพิ่มความยากอะไรประมาณนี้เพราะแต่ละ wave อาจจะมีบอสนะคะ ก็นี่มันมีที่ให้สุ่มของด้วยแต่ว่าเราสุ่มแล้วนะเพราะว่ามันสุ่มฟรีเองทุกคนสุ่มฟรีก็เลยได้นะคริสตัลมา39,000คือรู้สึกว่ามันสามารถเอาไปอัพหรืออะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ แต่ที่เราสนใจไม่ใช่อัพแต่เป็นกล่องสุ่ม อันนี้น่าจะเป็นกล่องสุ่มนะทุกคน กล่องสุ่มเพชรนะคะ ใช้30,000ก็คือเรามี30,000ใช่ ซึ่งเราอยากได้มาก <gasps> เอาไงดีวะอ่ะกดละไม่รู้อ่ะทุกคนกดไปแล้วอี มันแจ้งเตือนไหมอ๋อคิดว่าแจ้งเตือนโอเคเดี๋ยวน่าจะแจ้งเตือนว่าเรากดเปิดกล่องนะ อะไรอ่ะ ไม่รู้อะ random Oh my god กรีด What the fuck ได้แค่นี้เหรอ กล่องสุ่ม skin ที่ไม่สวย มันเป็น rare ทุกคนแต่ว่าเราว่าเราไม่ได้ถูกใจอ่ะ โอ้ยเศร้า โอเคช่างมันเถอะไป โอ้เสียตังค์ฟรีเนี่ยเราสามารถนำมาอัปเกรดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ เราไม่รู้เรื่องเหมือนกันแหละ แต่ว่าใช้10,000อ่ะ ช่างมันอดละ มาเริ่มเลยนะคะ โอเคเกมมาแล้ว เกมมาแล้ว เฮ้ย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 นี่ตัวใหม่ ตัวนี้ไม่เคยเล่น ลองเล่นดูดีกว่าทุกคน นี่นะคะ ก็จะมี เอ๊ะเราเปลี่ยนมาแล้วนี่ทำไมเราได้ยังได้ปืนนี้อยู่มะ นี่ เราก็จะมีปืนพกนะคะ เป็นปืนเริ่มต้น ซึ่งเราจะต้องเก็บเงินให้ได้ 1,000 นะคะ เพื่อไปสุ่ม แต่ว่าคนเยอะแฮะ ไม่เป็นไรเล่นกับคนอื่นก็ดีเหมือนกัน ช่วยกัน4คนนะคะเค wave 1เคลียร์แล้วเร็วมาก เพราะว่ามีกัน4คนเนี่ย นี่เราต้องพยายามเก็บตังค์ให้ได้ 1,000 นะคะ ซึ่งใกล้จะ 1,000 แล้วเนี่ย เราก็ต้องไปสุ่มปืนกัน ไม่ได้ดู skill เลยทุกคน โอ้ย เข้าใจแล้ว แล้ว monster ก็ตีเราไม่ได้ด้วยใช่ปะนี่อะไร อ๋อ ผลักไปนะคะ เหมือนเป็นลมผลักไปไกลๆ ulti max ammo ไม่ใช่ หรือ ulti คือ max ammo จริงเหรอ ใช่เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ไม่รู้เหมือนกันทุกคน อ่ะ ต่อไป wave 3นะคะ แล้วก็มีตังค์พอดี ฉะนั้นเรามาสุ่มปืนกันเถอะจี้ โอ้โห ได้ shotgun มานะคะ โอ้ my god เอาละ นี่ แล้วก็มันจะมีไอ้พวกนี้อยู่นะคะทุกคน ก็เหมือนกับเป็นเอาไว้ buff นะคะ buff ตัวเองนี่แหละ จึบ เกลียดฉันเกลียด shotgun ไม่เกลียด shotgun ขอไปเปลี่ยนปืนก่อนทุกคน ไม่อยากได้เท่าไหร่ หรือว่าใช้ไปก่อนดีกว่า ใช้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เนี่ย อ๋อ เหมือนจะไม่โจมตีเราจริงๆด้วย ไม่ใช่ไม่โจมตีแต่โจมตีไม่ได้นะคะ ทุกคน เหลือ3ตัวนะคะ อยู่ไหนเอ่ย เอาโอ้ยนี่ใครอ่ะนี่ คืออะไรอ่ะ โอ้พอเล่นกันหลายคนนี้รู้สึกว่าไม่มีเหลือให้เราสู้เลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะยิ่งเวฟหลังๆนี้มันจะยิ่งเยอะ นี่ไง โอ้โห กว่าจะตายเนาะ ลองใช้อันติ ทำอะไรเนี่ย คืออะไรวะ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจแฮะ อ๋อ อ๋อ คือเราฆ่าตัวอะไรไปแล้วก็จะได้มาเป็นพวกเนี่ยหรอ โอเค ทุกคนเราเปลี่ยนปืนแล้วนะคะ ว่าเราไม่ค่อยชอบ เฮ้ย โอ้ตกใจ อุ้ย อะไรครับเนี่ย ปืนแรงจัด กด C สไลด์ได้นะ อ๋อ นี่ไงเราสามารถซื้อโล่ นี่เราฆ่าเอง เราฆ่าเองทุกคน ดูสิ เอากระสุนหมด ห่วย แต่ก็ไม่แรงอ่ะ ทำไมไม่แรงอ่ะ แล้วเราเจ็บอีกต่างหาก อะไรครับเนี่ย หรือว่าต้องเข้าไปใกล้ๆใช่ไหม นี่เราต้องใช้ อุ้ย ปืนตดเหรอ เมื่อกี้คืออะไร คือเราต้องใช้มีดนะคะ ใช้มีดฆ่าทุกคน นี่มันเป็น quest ของเรานั่นเอง เห็นด้านบนปะไอ้ mission อะ ใช้มีดฆ่า20ตัว เหลือเวลา50วิ โอ้ no เราชอบเนี่ย ชอบแบบเอฟเฟกต์ตอนถือมีด ชอบท่า เอากระสุนหมดอีก นี่ พอมีตังค์นะคะ เราก็สามารถมาซื้อได้ เห็นไหม เราก็จะได้เหมือนฮิวนะ อันเนี้ย โอ้โห ฆ่าตัวตายชัดๆ กระสุนเหลือแค่นี้เองนี่หว่า ไม่นะ นี่ เอามาเป็นพวกซะเลย นี่ ไปดิ เอ้ย เย้ย เจ๋ง ไม่มีกระสุนละ แต่คนเปลี่ยนปืนทุกคน ทำไมได้แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เพื่อนล้ม เอาไม่เห็นรู้เรื่องเลย อะไรครับเนี่ย แป๊บนึงนะ โอเค ไป ต่อ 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 ถ้าตายหมดก็คือจบเกมนะคะ <laughs> ดูดิ ใช้ลม มันไม่ใช่ลมอ่ะ มันคือน้ำแข็งนี่หว่า โอเค เปลี่ยนปืนนะคะ ไม่ชอบ ไม่ชอบ ซึ่งเราสามารถเหมือนแบบ ไป อัพปืนได้นะคะ ใช้10,000นั่นเองทุกคน สมมติเจอปืนที่ชอบเราก็ไปอัพนะคะ น่าจะประมาณนี้ นี่ อันนี้คือที่ชอบ ลุงนี้เรา เราหยิบผิดปืนมาทุกคน จริงๆเราควรเปลี่ยนปืนพกด้วยนะ เฮ้ย กด ulti ละ เอามาเป็นพวก ไป สู้มัน สู้มัน โอ้โห ดูหน้ามัน นี่น่าจะเป็นบอสนะคะ โอ้ my god ฆ่ามันเร็ว ฆ่ามันเร็ว ตาย เมกาสโตนซอมบี้เหรอ ไม่ใช่บอสนี่ หรือเปล่า โอเค เริ่มมีตังค์แล้วนะคะ ซื้ออะไรได้อีก นี่ 6,000 แน่ ขอไปเปลี่ยนปืนก่อนได้ไหมอ่ะ กระสุนหมดแล้วด้วย อย่าบาย สวย สวยสุด สวยสุด เดี๋ยว เปลี่ยนปืนก่อนทุกคน กรีด ว้าย ฆ่าเร็ว ฆ่าเร็ว อุ้ย เอาหยิบไม่ทันนะ ปืนดีอะตะกี้อะเสียตังค์ฟรีเลย ทุกคน ตะกี้น่าจะปืนดีนะ แย่ แย่มาก เสียตังค์ฟรีเลย เรามี 10,000นั้นเราอัพปืนเลยแล้วกัน <laughs> เร็วมาก ปืนดีเปล่าไม่รู้คืออัพไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กระสุนนี้ก็หมดอุ้ยมีบอสมา บอสมา เอาผิด skill อีก เพื่อน เราช่วยเพื่อน เอ๊ะ เอา เดี๋ยว เราล้ม ไม่เป็นไร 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 ไหวชิว ไหวชิว หนีเพื่อนมาชุบละ ขอบคุณครับ อันนึงนะ เปลี่ยนปืนก่อน โอ้ ปืนกระดาษ อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เข้าเลย อะไรวะ อะไรวะ โอ้โห ทุกคน โคตรแย่ <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ย มีคนล้ม มีคนล้ม เฮ้ย เราจะตาย เราจะตาย นึง ชุบเพื่อนก่อน โอ้ย ผิดอีก โอ้ ผิด skill โอเค ถ้าเราฆ่าบอส เราจะได้บอสมาเป็นพวกไหม เดี๋ยวเรากับเพื่อนได้2คนแล้วนะคะทุกคน เราอาจจะโดนทิ้ง กรีดมาก เอาไป เอาตังค์ก่อน เฮ้ย ดูดิ โอ้โห นี่ พักพวกเราฆ่าบอสนะ เอาเปลี่ยน map กรีดมาก เออ เปลี่ยนปืนด่วนๆ ปืนกระดาษนี่ไม่ไหวมากอุ้ย เรามี quest ใหม่มานะคะ คือเราต้องป้องกัน นี่คนนี้เลยทุกคน นี่เขาให้ protect คนนี้นะคะ ปกป้องเขา เอ้ย อย่ามายุ่งสิ เปลี่ยนปืนก่อน เดี๋ยว อยากเปลี่ยนปืน อยากเปลี่ยนปืน เดี๋ยวทำ quest ก่อนดีวะ โอ้ยลุง เราให้ลุงไปปกป้องได้ไหม เราไม่ใช่ให้ลุงไปปกป้อง เราให้พวกลูกสมุนเรา อุ้ยกระสุนหมดว่ะ ไม่เหลืออะไรแล้ว คือเราต้องไปเปลี่ยนปืนด่วนๆเลย ผลักไปแล้วกัน ไหน businessman อยู่ไหน กรีดทุกคนกระสุนก็หมด โอ้เฮ้ย quest เราต้องสำเร็จนะคะ quest ต้องสำเร็จ quest เราต้องสำเร็จ เอาไปไป จะไปไหนก็ไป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  ทุกคนกระสุนจะหมดแล้ว เฮ้ยไม่มีกระสุนเหลือ ต้องฟันแล้วแหละ ใช้มีด ใช้มีด เอ้าล้มคู่เลย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเพื่อน แป๊บนึงนะเพื่อน ก็เราจะไปช่วยเพื่อน ตายอ๋อ กรีดเอ้ยเราว่าตัวนี้ก็เล่นยากอยู่นะ นี่เราชอบตัวนี้ทุกคน นี่ไป ตัวนี้ดีกว่าทุกคนเราเปลี่ยนตัวนะคะ นี่โอ้โหเล่นกับคนเดิมเลยด้วย นี่ไป ภารกิจขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดู skill นะคะทุกคน นี่ตัว Q นี่ คือเลือกมาตัวหนึ่งนะคะ แล้วมันก็จะ เหมือนฆ่า ดูดพลังมาหรือว่าฆ่าอะไรประมาณนี้นี่แหละทุกคน skill E นี่ถ้าสมมุติว่าโดนพวกซอมบี้ใช่ไหมซอมบี้ก็จะลอยอย่างเงี้ย เอาไม่โดนสักตัวนั่นนั่นนั่นเห็นไหมมันก็จะลอยแล้วก็งงๆกันเว้ย แล้ว ulti อะทุกคน skill X อะมันจะเหมือน skill แรกเลยเว้ยแต่ว่ามันแบบมีระเบิด รอบๆด้วยนะคะมาซึ่งเรามาสุ่มปืนกันดีกว่าโอ้ย อะไรครับเนี่ย ฮะคืออะไรอะ <laughs> ปืนอะไรวะ ปืนอะไรวะ ได้อยู่นะกระสุนก็เยอะ คนเข้ามาเพิ่มเยอะแยะเลยตะกี้เราเล่นเสียหลักไปหน่อยนะทุกคน ก็คือหลายอย่างมันมั่วมากไหนบี้เจอแล้วนี่ไปเอาตังไปเปลี่ยนปืนกันดีกว่านะคะเราจะเปลี่ยนปืนพกเนี่ยแหละทุกคนอ๋อช่วยเพื่อนหน่อย โอเค ไปเปลี่ยนปืนพกอุ้ยตกใจ ปืนตดปะเนี่ย อันนี้เหมือนจะปืนตดนะคะไม่เคยเล่นเหมือนกันทุกคนปืนตดเต็มเลยเอ้ย <laughs> อะไรเต็มไปหมดเนี่ยอ้าวตายแล้ว wave 4เคลียร์เรียบร้อยเอ้ยเริ่ม wave 4สิพอเรามีตังค์นะคะเราก็จะเอาไป up เอ้ย นี่อะไรอะ ซอมบี้ถือป้าย อ่ะลอง ulti บ้าง เดี๋ยวลองให้ทุกคนดูตัวนี้สนุกอ่ะจริงตัวนี้สนุก เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ เฮ้ยไม่เข้าใจ โอ้ยคนอยู่เยอะแล้วเราไม่มีตังค์เลยทุกคน เอ้ากล่องปืนย้ายที่ เห็นคนวิ่งไปหากล่องปืนกันเต็มเลยตดสิปูด <laughs> เฮ้ยกล่องปืนย้ายที่นะคะย้ายที่อีกแล้วเหรอนี่เดี๋ยวให้ดู ulti นี่ทุกคนดูดิ แต่ว่ายังไม่ค่อยแรงนะมี quest ไหมทำอีกแล้วก็คือเราต้องไปยืนอยู่ที่ตรงสีเหลืองๆเนาะให้เพื่อนทำ quest ไปนะเพราะมีคนยืนอยู่เฮ้ยซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก อุ้ยเอาเพื่อนไม่ยืนแล้วเหรอแต่ปืนมันเบามาก ทั้งเสียงทั้งอะไรอีกตัวหนึ่งอยู่นี่นะคะโอเค 4,000 มี monster ตั้ง60ตัวแน่เอาจริงควรเปลี่ยนปืนนะคะเอาปืนนี้ออกเลยว่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะเริ่มไม่ชอบละเพื่อนใน hunter เปลี่ยนปืนแป๊บนึง RPG Help เหลือตัวเดียวโอเคไหนๆก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้หมดเลยว่ะนะ จริงคือจนมากเพราะว่า minigun ulti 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 ปัง นี่แหละ ยาฮูยาฮูก็ยังไงอะนี่อีกนิดนึงก็น่าจะมีตังค์ไป up เพิ่มแล้วนะคะ โคตรรวยโคตรรวยโอเคได้ 4,000 แล้วเราไปอัพเพิ่มดีกว่า อัพนี่ฮิวเลือดนะคะ quest ใหม่แล้วคือให้ใช้มีดฆ่า เอ้ยฆ่าซอมบี้ทุกคน ถ้าเราไม่ตายถึง wave 15เราก็น่าจะพอที่ wave 15นะทุกคน เพราะหลังจากนี้คิดว่าน่าจะแบบไปเรื่อยๆนะ ใช่ เฮ้ยตัวอะไรวะ ถ้าไม่ตายอ่ะนะ ulti เล่นๆแล้วกัน จูจูเออเออโอ้ยเจ็บเหมือนกันนะเอาเพื่อนล้ม เอออุ้ยพ่อหนุ่มตำรวจ โอเค อุ้ยเราจะตายแล้วทุกคน โอ้ยโทษโทษโทษกรีดตัวเดียวก็จะเอ้ย mission fail อ่ะ ไม่ได้อ่ะ นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้ซื้อแหละ max ammo max ammo โอ้ยข้างนอกนี่มีเต็มเลย ไหวชิวไหวชิว เหลือตรงนั้นที่ไม่ได้อัพนี่ เออ max ammo อีกแล้วทุกคน max ammo คือกระสุนแบบกระสุนไม่จำกัดนะคะ กระสุนเต็มอ่ะ เออ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยิง RPG เองเจ็บเองว่า skill E ใช้ยากอ่ะ งี้ซื้อ 6,000 เนี่ยอุ้ยนั่นบอส เราต้องไปปราบบอสกันทุกคน ไปจิ้มบอสเลย โอ้ยจิ้มบอสไม่ได้หรอ จิ้มบอสไม่ได้ skill เหมือนจะจิ้มบอสไม่ได้ เพื่อ เอื้อจะบ้า ได้รางวัลอะมาดิ low มาก low มาก เจ็บมาก เจ็บมาก โอเค โอ้ เย่เย่เย่เปลี่ยน map อีกแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าจะรอดหรือไม่ มันจะมีหนึ่ง wave เท่าไหร่กันเนาะโห85ม็อบ น่าจะยิ่งโหดแล้วนะทุกคน อุ้ย เยอะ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 มากว้ายเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินใจเย็นใจเย็นโอ้โหเล่นทีเอากระสุนจะหมดเลยแฮะ มันจัดทุกคนโอ้ยติดอะไรอ่ะ นี่ซื้อนี่เพิ่มคืออะไรไม่รู้ 8,000กรีดเปลี่ยนปืนด้วยดีกว่า เอา RPG ออกนะคะ กระสุนน้อยอ่ะเอาไหนๆก็กระสุนกลับมาเท่าเดิมแล้ว ค่อยเปลี่ยนแล้วกันทุกคน เออ combo ที่ดีนะคะ บอกเลยกรีดกรีดเฮ้ยติดหมดโอ้หนังเหนียวมาก อะไรครับเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหยิงสู้ยากยิงสู้ยากเข้าไปใหญ่ไม่ไหวไม่ไหวโอ้แต่รวยรวยจัดรวยรวยมากรวยจริง รวยมากเลย เอออะไรครับเนี่ยโคตร โคตรเยอะตลกละเอออะไรครับเนี่ย โคตรรวยอ่ะโคตรรวยอ่ะ เออเออขอบคุณครับไปเอา RPG ออกกันดีกว่าทุกคน What the fuck เอา RPG ออกแล้วก็ไม่ได้ RPG ใหม่ปืนไฟเหรอน่าจะดีอยู่นะเดี๋ยวเราไปอัพโอ้โหเรามานี่เอาดิ เออบอกเลยว่าตอนนี้โคตรโหดนะคะทุกคน นี่ดูดิว่าเราจะตายที่เท่าไหร่แล้วกันนะใช้ skill E ใช้ยากอ่ะ เฮ้ยเพื่อนล้มอ่ะ ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วทุกคนมีคนช่วยอยู่นี่โอ้แถวนี้ชุลมุนอยู่นะเฮ้ยค้างเกิดอะไรขึ้นเปล่าไม่นะวัดแต่หน้านี้โอ้นี่เรา buff ตัวเองหมดแล้วนี่โอ้ดูเหมือนจะไม่ตายง่ายโอ้เพื่อนในของเลรับไม่ได้จะสูมไม่ได้แบบนั้นบ้างกรีดไม่เอาอะไรอ่ะหน้าไม้เหรอไม่ได้อยู่นะรัวมากกระสุนหมดแล้วอีก ไม่ไหวครับไม่ไหวครับโหไม่ไหวครับ เพื่อนล้มนะคะเราต้องมาช่วยเพื่อนก่อนโอ้ยมีคนล้มอีกแล้วค่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้มทุกคนเราตายโอ้ยโอเคก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราตายนะคะเราก็ พอ ยังไม่ถึงเวฟ15เลยแฮะ <laughs> โอเคงั้นเราก็พอแล้วนะทุกคน เดี๋ยว ต่อยสักหน่อย อีโอเค เดี๋ยวนะ ช่วยเพื่อนเคลียร์เว็บนี้ก่อนแล้วกันนะเหลือตัวสุดท้ายละอยู่ไหนเนาะหมดแล้วนะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะป๋าปุย